พระแม่ลักษมีให้พร 5 ราศี ดวงรวยเจิดจรัส มีออร่าคนรวย มั่งคั่งเงินทอง ทรัพย์สินล้นมือ 1. ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกนั้นดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำการสิ่งไหน มีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แถมการงานก็ราบรื่นดีมาก ทุกอย่างที่คุณนำเสนอ การเจรจาจะได้ยินจากทุกฝ่าย และการรอคอยคำตอบนั้นจะได้รับข่าวดีจากการลงทุนว่าจ้างต่างๆ ถือว่าการงานก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ภาพรวมถือว่าโอเคมาก จะมีเงินทองไหลมาเทมา มีให้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือ 2. ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นสัปดาห์แห่งความอดทน เพราะการงานจะมีมาก ทำให้คุณไม่มีเวลาว่างเลย งานเยอะเงินก็จะเยอะขึ้นเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีสำหรับการเงิน อาจจะมีจ่ายเพียงแค่เรื่องจำเป็นเท่านั้น เป็นสภาวะที่หมุนเงินคล่องตัว ความขยันขันแข็งจะทำให้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมา 3. ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุน ขอแนะนำให้ลองหาสินค้าต่างประเทศเข้ามาขาย เพราะมีโอกาสที่คุณจะค้าขายดี มีกำไรเทน้ำเทท่า ชีวิตของคุณที่เคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้จะหมดสิ้นแล้ว ความรวยจะบังเกิดจากการหยิบจับค้าขายในครั้งนี้ ชีวิตจะดีขึ้น 4. สำหรับชาวราศีตุล ราศีตุลช่วงนี้จะมีความรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ใครที่เป็นนายหน้าจัดหาที่ หรือทำอาชีพเสริมใดๆ เกี่ยวกับการค้าขาย การพูด การเจรจา ช่วงนี้จะเหมาะมาก ได้ธุรกิจทางด้านนี้จะดี มีกำไรเทน้ำเทท่า มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน 5. ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น หลังจากที่รู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างดิ่งพอสมควร แนะนำให้ลองกลับไปจับในสิ่งที่เคยทำ หรือทำในสิ่งที่คุณถนัด หรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ จะเกิดผลสำเร็จดี มีโอกาสรุ่งเรือง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ